สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มอย่าลืมหาข้าวเวอร์ชัน Fuzzy นะครับ วันนี้จะมานำเสนอการออกแบบ Fuzzy Logic Controller สำหรับการทำเกษตรแม่นยำในเรือนเพาะปลูกครับผม
ส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของ Control System for Smart Farm นะครับผม
รูปทางซ้ายมือก็จะมีการทำงานอยู่เป็นสี่ส่วนนะครับผม ก็จะมี Node MCU นะครับ ตรงส่วนของ Node MCU ก็จะมีเซนเซอร์โปรแกรมนะครับผม ก็จะเป็นตัวควบคุมการทำงานของเซนเซอร์นะครับผม ก็จะเป็นมีsoil moisture นะครับ แล้วก็มี temperature มี humidity นะครับ แล้วก็มี light intensity นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นส่วนควบคุมนะครับ เป็น fuzzy logic นะครับผม control นะครับ ก็จะทำงานอยู่ใน Raspberry Pi นะครับผม แล้วก็จะเชื่อมต่อกับ real time database นะครับของ Firebase Google นะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ Control โปรแกรมนะครับผมก็จะทำงานควบคุมปั๊มน้ำนะครับผม พัดลมตัวที่ 1 พัดลมตัวที่ 2 แล้วก็หลอดไฟครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นรูปทางขวามือนะครับ จะแบ่งการทำงานออกเป็น 5 ส่วนด้วยกันนะครับผมโดยมาเริ่มที่ส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นส่วน Sensor Node นะครับผม Sensor Node นะครับ ก็จะมีเป็น temperature and humidity sensor นะครับ มี light intensity sensor มี soil moisture sensor นะครับผม แล้วก็จะมีส่วนต่อมานะครับ เป็น base station นะครับ base station นี่จะเป็น Raspberry Pi นะครับ เชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเราเตอร์เนี่ยครับ เพื่อให้ทำการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับผม แล้วก็จะมีเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถล็อกอินเข้าไป แล้วก็สามารถดูสถานะของอุปกรณ์ต่างๆ ได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นของ Mobile Application นะครับ สามารถล็อกอินเข้าใช้งานผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้นะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นส่วน control นะครับ ส่วน control นี่จะมีการใช้บอร์ด Arduino เข้ามาร่วมด้วยนะครับผม จะเป็นใช้งานเป็นระบบ Fuzzy Logic Control นะครับ จะเป็นทำการควบคุมพวกเซนเซอร์ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ นะครับผม อย่างเช่น soil moisture sensor พวก temperature humidity แล้วก็พวกแสงอย่างนี้เป็นต้นครับผม ต่อไปจะเป็นส่วนของ Fuzzy Logic Control System นะครับผม โดยโครงสร้างของ Fuzzy Logic Control System สำหรับ Smart Farm เนี่ย มีขั้นตอนการทำงานโดยเริ่มจากการกำหนดค่า Set Point นะครับผม ที่ประกอบไปด้วยอุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส
ความชื้นในดิน แล้วก็ความเข้มแสงตามที่เราต้องการนะครับผม และส่งต่อเพื่อหาค่า Error หลังจากนั้นนะครับ จะเข้าสู่กระบวนการของ Fuzzy Logic Controller นะครับ และส่งต่อให้กับหน่วยประมวลผลเพื่อทำการหา Output ของระบบออกมา และสำหรับ Fuzzy Logic Control System นี้จะเป็นแบบ Closed Loop นะครับผม จึงมีกระบวนการ Feedback Element นะครับ เข้ามาประกอบด้วย ซึ่งจะเป็นการใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจวัดค่าที่ได้ออกมา แล้วทำการส่งกลับเปรียบเทียบกับ Set Point นะครับ เพื่อหาค่า Error แล้วเข้าสู่กระบวนการอีกครั้ง เพื่อให้ได้ค่า Output ที่ใกล้เคียงกับ Set Point ที่ตั้งไว้มากที่สุดครับผม
หัวข้อต่อมานะคะจะเป็นเรื่อง Architecture of Fuzzy Logic Controller ซึ่งจะประกอบไปด้วย Fuzzification Fuzzy Knowledge Base Fuzzy Inference Engine และ Defuzzification ดังรูปค่ะ Fuzzification คือขั้นตอนนี้มีหน้าที่ในการแปลงค่า Input ที่อยู่ในรูป Crisp Set ให้เป็น Fuzzy Set โดยพิจารณาปริมาณที่สนใจตามความจริงที่เป็นไปได้อย่างครอบคลุมค่ะ Fuzzy Knowledge Base มีกระบวนการทำงาน 3 ขั้นตอน 1. Define Input Output Linguistic Variable 2. Define Fuzzy Set 3. Define Fuzzy Rule Define Input Linguistic Variable Input ที่กำหนดนั้นจะรับค่ามาจากเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งไว้ภายในเรือนเพาะปลูก มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชนิด ได้แก่ Temperature Humidity Soil Moisture และ Light Intensity Define Output Linguistic Variable เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้ภายในเรือนเพาะปลูก ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 ชนิด ได้แก่ Water Pump Fan Number 1 Fan Number 2 และ Light Bulb 2. Define Fuzzy Set ค่าของ Input Linguistic Variable Temperature ประกอบด้วย Fuzzy Set ทั้ง 3 ค่า คือ Cool Warm และ Hot Humidity ประกอบด้วยสมาชิก Fuzzy Set ทั้ง 3 ค่า คือ Dry Humid และ Damp Soil Moisture ประกอบด้วยสมาชิกของ Fuzzy Set ทั้ง 3 ค่า คือ Dry Moist และ Moistly Light Intensity ประกอบด้วยสมาชิก Fuzzy Set ทั้ง 2 ค่า คือ Dark และ Bright Define Fuzzy Set ของค่า Output Linguistic Variable Water Pump ประกอบด้วย Fuzzy Set 2 ค่าคือ On และ Off Fan Number 1 ประกอบด้วย Fuzzy Set 2 ค่าคือ On และ Off Fan Number 2 ประกอบด้วย Fuzzy Set 2 ค่าคือ On และ Off Light Bulb ประกอบด้วย Fuzzy Set 2 ค่า คือ On และ Off ค่ะ
3. Define Fuzzy Rule จากความสัมพันธ์ Input Linguistic Variable และ Output Linguistic Variable จะสามารถสร้าง Fuzzy Rule เพื่อให้สามารถควบคุมตัวแปรได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และประกอบกับการตัดสินใจ ขั้นตอนของ Fuzzy Inference Engine ซึ่งกฎที่ได้นั้นจะถูกเก็บไว้ใน Fuzzy Knowledge Base โดยสามารถพิจารณาได้ในรูปแบบ if then ซึ่งการออกแบบ Fuzzy Logic Control ครั้งนี้ สร้างกฎไว้ด้วยกันทั้งหมด 12 ข้อ ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. If the soil moisture was dry, then the water pump will turn on. 2. If the soil moisture was moist and the humidity was humid, then the water pump will turn on. 3. If the soil moisture was moist, then the water pump will turn off. 4. If the soil moisture was moist and the temperature was cool or the humidity was damp, then the water pump will turn off. 5. If the temperature was warm, then the fan 1 will turn on. 6. If the temperature was hot, then the fan 2 will turn on. 7. If the temperature was cool, then the fan 1 will turn off. 8. If the temperature was cool, then the fan 2 will turn off. 9. If the temperature was warm and the humidity was damp, then the fan 2 will turn on. 10. If the temperature was warm and the humidity was humid, then fan 2 will turn off. 11. If the light intensity was dark during daytime, then the light bulb will turn on. 12. If the light intensity was bright, then the light bulb will turn off. และหลังจากมีการสร้าง Fuzzy Knowledge Base แล้ว จะมีการนำข้อมูลที่สร้างขึ้นเหล่านี้ เข้าสู่กระบวนการ Fuzzy Inference Engine ต่อไปค่ะ 3. Fuzzy Inference Engine เป็นขั้นตอนที่จะนำกฎที่ได้จาก Fuzzy Knowledge Base มาประกอบกับการตัดสินใจตามสถานการณ์ที่เหมาะสมนะคะ โดยในขั้นตอนนี้จะเปรียบเสมือนการใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดสินและคิดหาเหตุผลแทนมนุษย์ ซึ่งจะใช้ความรู้ที่ได้จาก Fuzzy Knowledge Base มาทำการประมวลผลเพื่อให้ได้ค่า Fuzzy Output ออกมา แล้วจึงส่งเข้ากระบวนการ Defuzzification ต่อไปค่ะ 4. Defuzzification กระบวนการ Defuzzification นะคะ คือขั้นตอนการเลือกค่าสูงสุด หรือสรุปหาเหตุผลจากหลาย ๆ เซตมาเพียงค่าเดียวค่ะ ซึ่งเป็นการเลือกใช้ค่าสูงสุดของค่าระดับความเป็นสมาชิกจากเหตุการณ์หลาย ๆ แบบ และเลือกกระทำเพียงรูปแบบเดียว เช่น วิธีการหาจุดศูนย์ถ่วง ดังสูตรนี้นะคะ
ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ การจำลองระบบฟัซซี่เกษตรแม่นยำนะครับด้วยโปรแกรม MATLAB ที่กลุ่มพวกผมได้ทำการจำลองขึ้นมา จากภาพนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็น input linguistic variable นะครับหรือว่า input ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เอง มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกก็คือ temperature นะครับหรือว่าอุณหภูมิ ตัวที่2เนี่ยคือ humidity หรือว่าความชื้นในอากาศ ตัวที่3นะครับก็คือ soil moisture ก็คือความชื้นในดิน ตัวที่4นะครับก็คือ light intensity หรือว่าความเข้มแสง มาในฝั่งขวามือนะครับ เราก็จะเป็น output linguistic variable มีทั้งหมด 4 ตัวเช่นกัน ตัวแรกนะครับก็คือ solenoid valve หรือว่า water pump นะครับหรือว่าปั๊มน้ำตัวที่2นะครับคือ fan 1 fan 1ก็คือพัดลมตัวที่ 1 ตัวที่3นะครับคือแฟน2คือพัดลมตัวที่ 2 ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ light bulb ก็คือหลอดไฟ ทีนี้นะครับเราจะรู้ว่าระบบของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วย input 4 ตัว output 4 ตัว เราจะมาดูกันว่า 8 variable ที่เราสนใจเนี่ยมันมี fuzzy set เป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันในส่วนของ membership function นะครับ จะเป็นการแสดงในส่วนของ fuzzy set แต่ละตัวนะครับ ว่าเป็นยังไง มีลักษณะเป็นอย่างไร โดยในตัวแรกนะครับ เราจะเห็นว่าเป็น fuzzy set ของ temperature นะครับ โดย fuzzy set ของมันจะมีทั้งหมด 3 ค่าก็คือ cool warm แล้วก็ hot ซึ่งเราได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า trim แต่ละตัวเนี่ยแต่ละค่าของ fuzzy set เนี่ยมันเป็นเช่นไร มาในส่วนของ humidity นะครับ fuzzy set ของมันก็จะมี 3 ค่าเช่นกันก็คือ dry humid แล้วก็ damp soil moisture ครับก็มี 3 ค่าเช่นกันก็คือ dry moist แล้วก็ moistly แล้วก็ light intensity นะครับก็จะมี fuzzy set 2 ค่าก็คือ dark กับ light มาในส่วนของ output นะครับก็เป็นตัวแรกก็คือ solenoid valve หรือว่า water pump water pump ก็คือ on กับ off นะครับก็คือ fuzzy set 2 ตัว เช่นเดียวกับแฟน1ครับก็คือ on กับ off เหมือนกัน fuzzy set 2 ตัว แฟน2ก็เช่นกันนะครับ on กับ off แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ output light bulb หรือว่าหลอดไฟเนี่ยก็เช่นกัน on กับ off จะสังเกตว่า output เนี่ย4ตัวเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือ on กับ off ทีนี้พอเรารู้ว่า แต่ละตัวเนี่ย fuzzy set เนี่ยเป็นเช่นไร ทีนี้เรามาดูในส่วนของ rule นะครับว่า fuzzy rule ที่เราใช้ในตัวระบบเนี่ย มีกี่ข้อและประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มากันที่หน้าของ rule ครับ จากระบบเนี่ยเราจะเห็นว่า เรามี rule ทั้งหมด 12 ข้อ โดยยกอย่างข้อแรกนะครับ ก็คือ if soil moisture is dry, then solenoid value is on ความหมายก็คือถ้า solenoid moisture เนี่ยหรือว่าความชื้นในดินเนี่ย fuzzy set ของมันเนี่ยอยู่ใน dry ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ครับว่า soil moisture นี่มันมี fuzzy set 3 ค่า ถ้ามันอยู่ใน dry เนี่ย then เนี่ยก็คือหลังจากนั้นเนี่ย solenoid value is on fuzzy set ของ solenoid value เนี่ยจะเป็น on ทีนี้มาดูในตัวอย่างของข้อที่ 2 ครับ ถ้า if humidity is humid and soil moisture is moist, then solenoid value is on ความหมายก็คือถ้า humidity นะครับ fuzzy set ของมันเนี่ยคือ humid และ fuzzy set ของ soil moisture นะครับ is moist หลังจากนั้นนะครับ solenoid value เนี่ยจะ on ก็คือ fuzzy set ของมันจะเป็น on จากทั้ง 12 ข้อนะครับ เราจะพูดได้ว่าคือมันจะไปดูในส่วนของ if part นะครับว่า if part เนี่ยเป็นเช่นไร เราจะดูว่ามันตรงกับ fuzzy set ตัวไหน input fuzzy set มันเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเมื่อตรงกับเงื่อนไขใน if part เนี่ย มันจะมาทำการทำการในส่วนของ then part ก็คือ output เนี่ย fuzzy set มันจะเป็นอะไร ใช่ ก็คือเรากำหนดไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า fuzzy set ของแต่ละตัวแต่ละอันเนี่ยมันเป็นเช่นไร ก็มาเทียบกับ rule ว่ามันเป็นยังไง แต่มันจะมีข้อคิดอย่างหนึ่งก็คือ อย่างข้อที่1อะครับ สมมุตินะครับถ้า soil moisture is dry ก็คือถ้าสมมติว่าความชื้นในดินนี่ของเราเนี่ย fuzzy set มันเป็น dry แสดงว่า solenoid value เนี่ยมันจะ is on ก็คือ fuzzy set มันจะเป็น on ก็คือเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า on มันคือ1ใช่ไหมครับ แสดงว่าแต่ถ้าสมมติ solenoid value เนี่ยมันปิดอยู่ก็คือมัน0ใช่ไหมมันจะไม่ใช่ว่าแบบ0แล้วก็ปึ้งไป1ทันที มันจะไม่ใช่ binary logic ครับ มันจะเป็น fuzzy logic ก็คือว่ามันจะจาก0แล้ว 0.1 0.11 เพิ่มขึ้นไปเป็นจำนวนจริงอะครับ มันจะไม่ใช่แบบ0แล้วก็ปึ้งไป1หรือว่า1แล้วก็ลงมา0ทันที มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆไป มันจะทำการแบบนี้ครับทุกข้อเลยก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูเงื่อนไขในช่วง if part แล้วก็ทำกระทำการในส่วน then part เมื่อเรารู้นะครับว่า fuzzy set ของเราเป็นเช่นไร ตัวแปรของเรามีกี่ตัว รู้ว่ากฎเนี่ยมันเป็นอย่างไร ทีนี้เรามาดูในส่วนของการจำลองครับว่าถ้า input ของเรามีค่าเท่านี้เท่านี้ output มันจะออกมาเป็นเช่นไร มาดูในส่วนของ rule viewer ครับ กดมาที่ rule viewer แล้วก็จะเห็นนะครับว่ามีเป็นฝั่งซ้ายมือก็จะเห็นว่ามีแถวทั้งหมด 12 แถว ก็คือแทนของ rule ของเรานะครับ rule เรามี 12 ข้อ ก็จะมีทั้งหมด 12 แถว แล้วก็ฝั่งสีเหลืองก็จะเป็น input ฝั่งสีฟ้าก็จะเป็น output จากตัวอย่างนะครับ เราจะเห็นว่า temperature เนี่ยมันอยู่ที่ 20 humidity นี่อยู่ที่ 50 soil moisture นี่อยู่ที่ 50 แล้วก็ light intensity เนี่ยอยู่ที่ 3.5 e บวก 04 ทีนี้นะครับในความหมายก็คือ มันจะเอา input พวกเนี้ยไปเทียบทุก rule เลยว่าอ๋อ rule แรกเทียบไหมได้ผลเป็นอย่างไร rule ที่ 2 เทียบได้ผลเป็นเช่นไร rule ที่เทียบ rule ที่ 3 เทียบ rule ที่ 4เนี่ยมันจะมาแสดงผลทางขวามือนะครับ rule ที่ 1 เทียบ rule ที่ 1 ก็จะเป็นแถวที่ 1 rule ที่ 2 ก็แถวที่ 2 เทียบเทียบไล่ไล่ไล่มาถึง rule ที่ 12 คือทั้ง 12 ข้อเทียบเทียบ matching matching ต่างๆ ว่ามันตรงไหมหรือว่าอะไร แล้วมันจะประมวลผลในแถวสุดท้ายของฝั่ง output นะครับ ที่มีเส้นสีแดงๆเนี่ย อันนี้คือ ตัวประมวลผลสุดท้ายแล้วว่าอ๋อ output เนี่ยมันจะได้เป็นเช่นนี้ ทีนี้เรามาลองเปลี่ยน input ดูครับว่าถ้าเราเปลี่ยน input เนี่ย output ที่ได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า เราลองเปลี่ยน temperature นะครับให้มันลดต่ำลง เห็นไหมครับว่า output ทางขวามือเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป มาเปลี่ยน humidity นะครับให้มันน้อยลง output ก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน เปลี่ยน soil moisture นะครับให้มากขึ้น เห็นไหมครับว่า output เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตลอด เช่นเดียวกับ light intensity นะครับ output ก็จะเปลี่ยนแปลงไป ก็คือว่าถ้า เอา input เนี่ยไปดูว่ามันเข้ากับ then if part ข้อไหนบ้างเนี่ยแล้วมันก็จะแสดงผล then part ในส่วนนั้น แล้วก็ประมวลผลออกมาให้เป็น output สิ้นสุด และนี่นะครับก็คือตัวอย่างนะครับการจำลองด้วยโปรแกรม MATLAB ของ ระบบ Fuzzy เกษตรแม่นยำนะครับของกลุ่มพวกผม หวังว่าอาจารย์น่าจะพอเข้าใจนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่รับชมขอบคุณครับ
หน้านี้จะเป็น reference ของเราค่ะ พวกเรากลุ่มอย่าลืมหมาค่าเวอร์ฟัซซี่ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ